God damn it, Garrison. Who is my father?
สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง South Park ตอนที่มีชื่อว่า สองร้อย นะครับหรือว่า สองร้อย นั่นแหละครับก็เป็นหนึ่งในตอนที่ถูกแบนนะครับเนื้อหาในตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นพวกดาราฮอลลีวูดนะครับพวกจิงเจอร์นะครับเรียกได้ว่ามากันหมดครับแต่ก่อนเราจะเริ่มกันนะครับมาดู fan art กันก่อนนะครับคนแรกนะครับคุณขนมเคนะครับตอนที่ผมเห็นครั้งแรกผมก็รู้สึกเหมือนภาพปกนิยายอะไรประมาณนั้นนะครับถือว่าสวยมากครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณขนมคนต่อไปนะครับคุณลีโน่หนึ่งสี่เก้าสามนะครับก็มาในรูปแบบของไททันเกาะนะครับก็ถือว่าไอเดียดีนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณลีโน่คนต่อไปนะครับคุณอันเดอะแคทไทยนะครับก็ขาประจำนะครับก็คราวนี้น่าจะเป็นภาพที่มาจากเกมอะไรสักอย่างนะครับแต่ก็ขอบคุณมากนะครับคุณอันคนต่อไปนะครับคุณอสูรไรนามนะครับก็เป็นขาประจำอีกคนนึงนะครับคราวนี้ก็วาดเป็นผู้หญิงมาให้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับคนต่อมานะครับคุณแคสบัตนะครับก็เป็นภาพที่น่ารักดีนะครับเป็นผมกำลังงับหัวเอเด็กอย่างอร่อยอร่อยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณแคทบัตคนต่อมานะครับคุณเทลอิงเอ็นเจนะครับก็เป็นขาประจำเหมือนกันนะครับคราวนี้ก็มาในรูปแบบเหมือนเอากระจกมาวางนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณเทลคนต่อไปนะครับคุณมอนจอมขี้เกียจนะครับก็มาในรูปแบบเจ้าหญิงเคนนี่กับบัตเตอร์ตอนแต่งหญิงนะครับก็น่ารักดีนะครับภาพนี้สองคนนี้นะครับไม่รู้ว่าแฟนคลับใครมากกว่ากันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณมอนคนสุดท้ายนะครับคุณวานาพงศ์นะครับก็ขาประจำเหมือนกันนะครับก็เป็นฉากในเกมนะครับที่เค้กกับทวิกด่ากันนะครับจากเกมที่เราเล่นกันคลิปที่แล้วนะครับก็ถือว่าฮาดีครับก็โอเคครับใครที่อยากส่งนะครับก็ส่งมาทางอีเมลนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คำอธิบายนะครับก็โอเคครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับแต่เนื้อหาในตอนนี้จะจบภายในสองตอนนะครับก็เปิดเรื่องมานะครับตอนนี้พวกเด็กๆกำลังไปทัศนศึกษากันที่โรงงานขนมนะครับแต่เหมือนว่าคายจะเซ็งนะครับเอเด็กนะครับก็ดีด้าครับเพราะว่าตัวเองชอบกินขนมนะครับพอเจ้าหน้าที่แนะนำเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเอเด็กก็บอกว่าเจ๋งจังคายก็ประชดนะครับบอกว่ามึงสมควรที่จะรู้จักพวกเครื่องไม้เครื่องมือนี่สิเพราะว่ามึงเป็นคนอ้วนไงเอเด็กก็ด่ากลับนะครับบอกว่าไอยิวกูไม่ได้อ้วนเว้ยระหว่างนั้นนะครับบัตเตอร์บอกสแตนนะครับเฮ้ยนั่นทอมครูซนี่หว่ากำลังทำงานเป็นเด็กแพ็คของอยู่สแตนนะครับก็เลยเรียกเพื่อนๆมาดูครับบอกมาดูทอมครูซกำลังแพ็คของเลยพอพวกเด็กๆมานะครับทอมครูซก็บอกนะครับว่ากูไม่ใช่เด็กแพ็คของนะเว้ยคายก็ได้ตอบกลับนะครับบอกว่าไม่ต้องอายหรอกทอมครูซก็ยังปฏิเสธเหมือนเดิมนะครับสแตนก็เลยถามว่าแล้วทำไมคุณยังแพ็คของอยู่ล่ะทอมครูซก็ได้แถนะครับบอกว่าเขาเป็นดาราที่มีงานยุ่งมากนะครับที่เขามาที่นี่ก็เพราะว่าเขาหาอะไรทำช่วงวันหยุดนะครับสแตนก็เลยตอบกลับนะครับบอกว่าคุณกำลังแพ็คของคุณเป็นแค่เด็กแพ็คของชัดๆทอมครูซก็เลยบอกว่ากูทนไม่ไหวแล้วว่ากูฟ้องมึงแน่สแตนก็ได้บอกนะครับจะฟ้องผมเรื่องอะไรทอมครูซตอบกลับนะครับว่าสแตนจะเที่ยวไปเรียกใครว่าเป็นเด็กแพ็คของไม่ได้นะเว้ยระหว่างนั้นนะครับมิดแกริสันเดินมาพอดีนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยนั่นมันทอมครูซเป็นเด็กแพ็คของนี่หว่าทอมครูซก็เลยบอกว่าพอกันทีกูจะฟ้องพวกมึงทั้งเมืองเลยตอนนี้นะครับทอมครูซตัดสินใจจะฟ้องเมือง South park ทั้งเมืองนะครับเพราะว่าพวกเด็กๆกับมิดแกริสันนะครับมาเรียกเขาว่าเป็นเด็กแพ็คของนะครับหลังจากนั้นนะครับทอมครูซก็เรียกดารานักกีฬาผู้กำกับหลายคนนะครับที่เคยถูก South park ล้อนะครับมาร่วมมือกันนะครับผู้กำกับ Star Wars นะครับพูดขึ้นนะครับบอกว่าเมืองนี้แม่งคิดจะล้อเลียนใครก็ล้อตามใจตัวเองแถมที่เจ็บมันยังรอดตัวไปได้ทำให้ทุกคนที่มาประชุมนะครับส สองร้อย คนตัดสินใจฟ้องเมือง South park ด้วยกันนะครับมาทางด้านสแตนบ้างนะครับตอนนี้ที่คนทั้งเมืองทั้งพ่อแม่นะครับกำลังโทษสแตนนะครับบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นความผิดของสแตนนะครับสแตนก็ได้แก้ตัวนะครับบอกว่าไม่ใช่เขาคนเดียวสักหน่อยที่เรียกทอมครูซว่าเด็กแพ็คของอาจารย์กริสันก็เรียกเพื่อนๆคนอื่นในห้องก็เรียกเหมือนกันผอ.ก็ตอบกับสแตนนะครับเพราะว่าสแตนเป็นคนเริ่มนะครับทุกคนก็เลยเรียกตามนะครับคราวนี้นะครับสแตนปากพาซวยนะครับทั้งที่คนอื่นก็เรียกเหมือนกันนะครับแต่เพราะว่าตัวเองเป็นคนเรียกคนแรกนะครับตำรวจก็ได้ด่าแลนดี้นะครับบอกว่าทำไมไม่ดูแลลูกโง่ๆอัปลักษณ์ของมึงให้อยู่ในกรอบหน่อยวะแลนดี้ก็บอกนะครับว่าจะมาโทษเขาไม่ได้นะที่มันเป็นแบบนี้หลังจากนั้นนะครับแลนดี้ก็พาสแตนไปขอโทษทอมครูซนะครับแลกกับการให้ทอมครูซถอนฟ้องนะครับแต่ทอมครูซก็บอกนะครับว่าถ้าอยากให้ถอนฟ้องนะครับต้องพามูฮัมหมัดมาที่เมือง south park นะครับมูฮัมหมัดนะครับเป็นตัวละครที่อยู่ใน Super Best Friends นะครับก็เมื่อก่อนเคยทำตอน Super Best Friends ไว้แล้วนะครับที่ทุกคนหัวล้านนะครับถ้าคนที่ติดตามแรกๆก็จะเคยดูนะครับแต่ว่าปัจจุบันโดนลิขสิทธิ์นะครับเลยต้องลบออกไปนะครับตอน Super Best Friends ก็เป็นหนึ่งในตอนที่ถูกแบนนะครับถูกแบนเพราะมูฮัมหมัดนี่แหละครับเพราะว่าคนอิสลามนะครับยอมรับไม่ได้นะครับที่ South park เอาศาสนาอิสลามมาเล่นนะครับทาง South park เลยต้องยอมถอยให้นะครับโดยการไม่ให้ตัวละครนี้โผล่มาอีกเลยนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ South park ยอมถอยอะไรบ้างนะครับกลับมาเข้าเรื่องต่อนะครับพอสแตนกับแลนดี้ได้ยินว่าทอมครูซอยากเจอมูฮัมหมัดนะครับสแตนกับแลนดี้ก็อูเลยครับเพราะว่าการจะเอามูฮัมหมัดออกมาในเรื่อง South park เป็นเรื่องที่ยากมากครับแม้แต่ตัวละครในเรื่องยังรู้เลยครับทำให้สแตนกับแลนดี้นะครับต้องไปปรึกษาชาวเมืองกันก่อนนะครับทางด้านทอมครูซนะครับก็ได้บอกสาเหตุนะครับที่เขาต้องการเจอมูฮัมหมัดนะครับเพราะว่ามูฮัมหมัดนะครับมีพลังที่สามารถทำให้ทุกคนในเมือง south park ไม่กล้าล้อเลียนเขานะครับทำให้แผนของทอมครูซตอนนี้นะครับก็คือการเอาตัวมูฮัมหมัดมาให้ได้นะครับส่วนวิธีที่เอาพลังของมูฮัมหมัดมาต้องทำยังไงก็รอติดตามกันนะครับระหว่างที่ทอมครูซกำลังคุยกับเพื่อนๆนะครับเอริกก็เข้ามาเฉยครับทอมครูซก็บอกว่าไอเด็กนี่มันพวกเด็กที่ล้อกูนี่หว่าเอริกก็ได้พูดขึ้นนะครับบอกว่าเขาไม่ได้มาเพราะตัวเองนะครับเข้ามาเพราะว่ามีดาราคนหนึ่งนะครับอยากเข้าร่วมกลุ่มการฟ้องร้องนี้ด้วยนะครับเอริกนะครับได้ยกมือขึ้นมาแล้วก็ถอดถุงมือนะครับมือของเอริกนะครับได้พูดว่าสวัสดีนะครับคนที่อยู่ในห้องนะครับก็ได้พูดขึ้นนะครับบอกนี่มันเจนนิเฟอร์โลเปสนี่หว่าทำให้ทุกคนนะครับตื่นเต้นดีใจนะครับรีบเข้ามาทักทายนะครับคือมันดูเหมือนเจนนิเฟอร์โลเปสตรงไหนครับมาทางด้านสแตนกับคายนะครับที่เดินทางไปหากลุ่ม Super Best Friends นะครับบางคนอาจจะไม่รู้จักสมาชิกทีนะครับผมก็จะแนะนำก่อนนะครับมีพระเยซูนะครับมีกฤษณะนะครับของศาสนาพราหมณ์มีพระพุทธเจ้านะครับของศาสนาพุทธมีเหล่าจื้อนะครับแล้วก็โจเซฟสมิธนะครับผู้ก่อตั้งนิกายศาสนาคริสต์นะครับมูฮัมหมัดนะครับตัวแทนศาสนาอิสลามนะครับโผล่มาในรูปแบบเซนเซอร์นะครับแล้วก็มีซีแมนนะครับไม่ใช่ซีเมนที่แปลว่าน้ำอสุจินะครับคายกับสแตนนะครับก็ได้พยายามขอร้องให้กลุ่ม Super Best Friends นะครับพาตัวมูฮัมหมัดไปที่ south park นะครับพระพุทธเจ้าก็ได้บอกนะครับว่าเราจะเสี่ยงรับความรุนแรงจากชาวมุสลิมไม่ได้แล้วนะครับสแตนก็เลยพูดนะครับบอกว่าถ้าเราใส่ชุดเกราะให้มูฮัมหมัดล่ะพระเยซูก็ได้บอกนะครับว่ามันก็ยังเป็นมูฮัมหมัดเดินไปเดินมามันก็ยังเสี่ยงที่โดนมุสลิมด่าอยู่ดีระหว่างนั้นนะครับพระพุทธเจ้าก็ดมโคเคนต่อหน้าเด็กนะครับพระเยซูก็บอกนะครับเอ้ยพระพุทธเจ้ามึงอย่ามาดมโคเคนต่อหน้าเด็กสิวะคือล้อศาสนาอิสลามไม่ได้นะครับล้อศาสนาพุทธแทนนะครับ คายก็ได้เสนอไอเดียนะครับถ้าให้บริษัทยูท่านะครับเป็นบริษัทรับย้ายบ้านอะไรแบบนี้นะครับให้มาขนมูฮัมหมัดไว้ในรถนะครับทุกคนก็เห็นด้วยกับแผนนี้นะครับทางด้านทอมครูซนะครับก็ได้เปิดเผยแผนที่แท้จริงนะครับที่ต้องการตัวมูฮัมหมัดก็เพราะว่าจะเอาตัวมูฮัมหมัดนะครับมาสกัดสารที่ทำให้ทุกคนนะครับไม่กล้าล้อเลียนเขานะครับเพราะว่าเขาเห็นว่ามูฮัมหมัดนะครับโดนเซ็นเซอร์นะครับไม่มีใครกล้าล้อเลียนนะครับถ้าจับมูฮัมหมัดมาเข้าเครื่องนี้ได้นะครับเขาก็จะได้พลังนั้นมานะครับส่วนเอริกกับมือเอริกนะครับก็ได้เปิดเผยแผนที่แท้จริงนะครับมือเอริกนะครับมีชื่อจริงว่ามิสคอนเนอร์นะครับที่ผ่านมานะครับแค่ใส่วิกแล้วก็คนก็เชื่อแล้วนะครับว่าเป็นเจนนิเฟอร์โลเปสนะครับตอนแรกนะครับแผนของมิสคอนเนอร์นะครับก็คือการมาเอาเงินจากการฟ้องร้องนะครับพอรู้ว่าทอมครูซมีแผนจะจับมูฮัมหมัดมานะครับมิสคอนเนอร์ก็ได้บอกว่าเขามีเพื่อนที่ฮ่องกงนะครับที่จะให้ราคาค่าตัวมูฮัมหมัดในราคาสูงนะครับมาทางด้านเมือง south park บ้างนะครับที่ตอนนี้มูฮัมหมัดมาถึงแล้วนะครับทางชาวเมือง south park นะครับตัดสินใจให้มูฮัมหมัดอยู่ในชุดคอสเพย์นะครับที่เป็นหมีนะครับหลังจากนั้นนะครับจาเรตกับดาราอีกคนนึงนะครับก็มารับมูฮัมหมัดนะครับจาเรตนะครับบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ถ้าคนติดตามแรกๆเคยทำตอนของเขาไว้แล้วนะครับแต่ว่าโดนลิขสิทธิ์ไปแล้วนะครับระหว่างที่แรนดี้นะครับจะส่งตัวมูฮัมหมัดให้ดารานะครับมิสแคริสันก็วิ่งเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่ามีจดหมายเขียนขู่มานะครับถ้าเราส่งมูฮัมหมัดให้พวกดารานะครับพวกเขาจะระเบิดเมือง south park ทิ้งนะครับแรนดี้ก็บอกนะครับว่ากูไม่สนใจคำเตือนไร้สาระนี่หรอกระหว่างที่กำลังจะส่งตัวมูฮัมหมัดนะครับรถของจาเลตนะครับก็ระเบิดขึ้นนะครับแรนดี้นะครับก็ช็อกนะครับที่ลุกขึ้นมาจากแรงระเบิดก็บอกว่าเย้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเจ้าหน้าที่แฮร์ริสันนะครับก็ได้บอกนะครับว่าดูเหมือนคำขู่ของผู้ก่อการร้ายจะเป็นจริงหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่แฮร์ริสันก็ขออ่านจดหมายขู่นะครับมันไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายอิสลามนะครับแต่เป็นพวกจิงเจอร์นะครับพวกจิงเจอร์นะครับก็อยากได้พลังเซ็นเซอร์ของมูฮัมหมัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกเขาก็ถูกล้อเลียนมานานแล้วนะครับตัดมาทางด้านเอริกบ้างนะครับที่ตัดสินใจไม่อยากร่วมมือกับมิสคอนเนอร์แล้วนะครับแต่มิสคอนเนอร์ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้นะครับบอกว่าเขาจะบอกนะครับว่าใครคือพ่อแท้จริงของเอริกนะครับเอริกก็เถียงนะครับบอกว่าแม่กูคือพ่อของกูเว้ยแล้วก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าแม่ของเขาเป็นกระเทยนะครับทำไมแม่ของเขาสามารถท้องด้วยตัวเองได้นะครับทำอย่างกับแม่ตัวเองเป็นไส้เดือนนะครับมิสคอนเนอร์ก็บอกนะครับว่ามึงเชื่อเรื่องไร้สาระแบบนั้นด้วยเหรอทำให้เอริกนะครับตัดสินใจยอมร่วมมือกับมิสคอนเนอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับทางด้านชาวเมือง south park ตอนนี้นะครับแลนดี้กำลังโทรไปบอกทอมครูซนะครับว่าเขาไม่สามารถส่งตัวมูฮัมหมัดไปให้ได้แล้วนะครับเพราะว่าพวกจิงเจอร์ขู่จะระเบิดเมืองทิ้งนะครับทอมครูซก็โมโหนะครับบอกว่ามึงจะส่งตัวมูฮัมหมัดไปให้จิงเจอร์เพราะว่ามันขู่มึงด้วยความรุนแรงเนี่ยนะแลนดี้ก็ตอบกลับนะครับบอกว่าใช่แล้วทอมครูซก็บอกนะครับว่ากูก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันมึงอยากเห็นความรุนแรงใช่ไหมวะได้เดี๋ยวมึงได้เจอแน่หลังจากนั้นทอมครูซก็โยนโทรศัพท์ทิ้งนะครับแล้วก็บอกว่าไปหยิบปืนมากูจะไปใช้ความรุนแรงแย่งมูฮัมหมัดมาแต่ดาราทุกคนก็บอกนะครับว่าเราจะใช้ความรุนแรงไม่ได้นะเพราะว่าเราเป็นดารานะเรามีชื่อเสียงเป็นเดิมพันดาราคนนึงก็ได้บอกทอมครูซนะครับว่าทำไมเราไม่ปล่อยให้เธอทำล่ะทอมครูซก็บอกนะครับว่าเธอที่ว่านี่คือใครนะครับหลังจากนั้นนะครับฉากก็ตัดมาสถานที่หนึ่งครับสรุปเธอที่ว่านี่ก็คือบาบาร่านะครับบาบาร่านะครับตายตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วนะครับตอนแรกเธอก็เป็นเมกากอดซิลล่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเหมือนว่าคราวนี้ก็กลับมาเป็น รุ่นที่อัปเกรดขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับพวกดาราก็ไม่รอช้านะครับส่งกระแสไฟฟ้าชุบชีวิตบาบาร่าขึ้นมานะครับบาบาร่าก็ตื่นขึ้นมาด้วยความโมโหนะครับอาละวาดไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังมีความทรงจำอยู่นะครับส่วนทางด้านเอริกนะครับก็บังคับมิสแกริสันนะครับให้ไปสวมมิสเตอร์แฮทอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่สวมมิสเตอร์แฮทนะครับมิสคอนเนอร์ก็บอกนะครับว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะแฮทแล้วก็บอกว่าทั้งสองคนรู้จักกันตอนสงครามเวียดนามนะครับหลังจากนั้นมิสคอนเนอร์ก็พยายามบีบให้มิสเตอร์แฮทกับมิสแกริสันนะครับพูดความจริงนะครับเรื่องวันตรวจ ดี เอ็น เอ ของเอริกนะครับซึ่งในตอนตรวจ ดี เอ็น เอ นี่ก็นานมากแล้วนะครับตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะครับแล้วมิสแกริสันก็ยอมรับนะครับว่าผลการตรวจวันนั้นนะครับมีการโดนดัดแปลงนะครับหรือว่าโดนหมกเม็ดนะครับแล้วก็ตัดมาทางด้านชาวเมือง south park บ้างนะครับที่ตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับพวกจิงเจอร์นะครับพวกจิงเจอร์ก็บอกนะครับว่าโชว์ตัวมูฮัมหมัดออกมานะครับไม่งั้นกูจะระเบิดเมืองนี้ทิ้งนะครับแต่ชาวเมือง south park ก็บอกนะครับว่าอย่าให้มูฮัมหมัดออกมาจาก costume ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นดราม่าอีกนะครับส่วนทางด้านเอริกนะครับก็ซักไซมิสแกริสันนะครับถามว่าใครคือพ่อของกูกันแน่นะครับส่วนทางด้านบาบาร่าก็เครื่องติดแล้วนะครับพร้อมอาละวาดแล้วนะครับแล้วเนื้อหาในตอนนี้ก็จบแล้วนะครับก็รอติดตามกันนะครับว่าอนาคตของเมือง south park จะเป็นยังไงนะครับจะโดนพวกจิงเจอร์ระเบิดหรือว่าจะโดนบาบาร่าทำลายก่อนนะครับแล้วเอริกจะได้รู้ไหมนะครับว่าใครคือพ่อของเขานะครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตอนนี้นะครับคิดว่าสมควรโดนแบนไหมครับก็โอเคครับคลิปนี้ก็นานแล้วนะครับก็ไว้เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.